การต่อมา พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน ป่ามะม่วง ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยประทับพักแรมเมื่อแรกออกบรรพชา บรรดาเจ้าชายศากยะห้าพระองค์คือ เจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภคุ เจ้าชายกิมพิละ และฝ่ายโกริยวงศ์คือเจ้าชายเทวทัต พร้อมด้วยช่างตัดผมอุบาลีอีกหนึ่งคน ได้พากันเดินทางมาเข้าเฝ้า เพื่อทูลขอบวช พระพุทธองค์ จึงประทานการบรรพชาให้อุบาลีช่างตัดผมก่อน และเจ้าชายทั้งหกพระองค์ตามลำดับ หลังจากออกบวชเป็นพระภิกษุแล้วไม่นาน พระอุบาลี พระภัททิยะ พระอนุรุทธะ พระภคุ พระกิมพิละ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอานนท์หลังจากบวชแล้วได้รับฟังโอวาทจากพระปุณณมันตานีบุตร ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนพระเทวทัตเท่านั้นได้เพียงฤทธิปุถุชน คือสามารถแสดงฤทธิ์อันเป็นโลกิยะเท่านั้น ต่อมาเหล่าพระสงฆ์ได้ขอให้พระอานนท์รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก
ท่านอานนท์ พวกเราได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่าท่านนั้นเหมาะสมที่จะเป็นพุทธอุปถาก ไม่ทราบว่าท่านจะเห็นเป็นประการใด
ข้าแต่องค์พระบรมศาสดา ข้าพระองค์พร้อมที่จะถวายการอุปถาก แต่ข้าพระองค์ใคร่ขอพร8ประการพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วอานนท์เธอจงขอเถิด
พร8ประการที่ข้าพระองค์กราบทูลขอคือ 1. พระพุทธองค์อย่าประทานจีวรอย่างดีแก่ข้าพระองค์ 2. อย่าประทานอาหารบิณฑบาตอย่างดีแก่ข้าพระองค์ 3. อย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธองค์ 4. อย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ 5. ต้องเสด็จไปในที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ 6. ต้องประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์นำคนที่มาแต่ไกลเข้าเฝ้าได้ทันที 7. ต้องประทานอนุญาตให้ข้าพระองค์ทูลถามข้อสงสัยได้ตลอดเวลา 8. ถ้าพระพุทธองค์ไปแสดงธรรมที่ไหน ก็ขอทรงโปรดแสดงให้ข้าพระองค์ฟังด้วยพระพุทธเจ้าข้า
ถูกต้องแล้วอานนท์ เราให้พรนั้นแก่เธอ
เราเป็นกษัตริย์ออกบวช ทำไมนะ ผู้คนที่ได้ไปกราบไหว้เคารพเลื่อมใสพระสาวกองค์อื่นๆกันหมดเนี่ย อ๋อยังมีเจ้าชายอาชาติศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ยังทรงพระเยาว์ไม่รู้คุณรู้โทษ เราต้องไปแสดงฤทธิ์ให้เห็นเจ้าชายจะได้เลื่อมใส ทีนี้ละเราอยากได้อะไร พระองค์ก็จะหามามอบให้เราทั้งนั้น <laughs>
ท่านเป็นใคร ท่านต้องการอะไรอย่ามาทำร้ายเราเลย ทหาร
หยุดก่อนเจ้าชายอาชาติศัตรู อย่าได้ตกพระทัยไปเลย
ท่านรู้จักเราได้ยังไง
เจ้าชาย จงดูเรา
ฮะ นี่ท่าน
เราคือพระเทวทัต เราไม่ได้ประสงค์ร้ายแต่เรามาเพื่อช่วยเหลือพระองค์
ช่วยเหลือเหรอช่วยเหลือเราเรื่องอะไรอ่ะ
เอาเถอะเมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะรู้เอง ตอนนี้เราขอลาพระองค์ไปก่อนละ
เดี๋ยวก่อน
เราแสดงฤทธิ์จนเจ้าชายอาชาติศัตรูเคารพเลื่อมใส มอบสิ่งของให้เราทุกอย่างตามแต่จะปรารถนา ผู้จะได้ปกครองพระสงฆ์ทั้งหลายสมควรจะเป็นตัวเราพระเทวทัตนี่เอง พระพุทธองค์ เวลานี้พระองค์ทรงมีพระชนมากควรจะได้พักผ่อนแล้ว ข้าพระองค์จะขอรับภาระปกครองพระสงฆ์เอง ขอพระองค์ทรงมอบพระสาวกมา และประกาศให้ทราบทั่วกัน ข้าพระองค์จะช่วยสั่งสอนแทนสืบต่อไป
อย่าเลยเทวทัต
ท่าน ท่านทำให้เราได้รับความอับอายต่อหน้าผู้คน หนำซ้ำยังกระทำประกาศนียกรรมไม่ให้พระภิกษุทุกองค์พูดคุยคบหากับเรา นับแต่นี้ไป เราจะทำให้ท่านพินาศจงได้ <laughs> ไม่ได้ ท่านทำอย่างนี้ไม่ได้ มหาบพิตรลองไตร่ตรองให้ดีๆถึงพระองค์จะได้ครองราชย์สมพระประสงค์แล้ว แต่พระองค์ต้องปลงพระชนพระบิดาอยู่ดี หากวันใดพระบิดาของพระองค์เกิดอาลัยในราชสมบัติเปลี่ยนพระทัยมาชิงคืน เมื่อนั้นมีเหรอพระบิดาจะปล่อยพระองค์ไป ทางที่ดีพระองค์ต้องลงมือก่อน
ก็ได้ เราจะจับพระบิดาคุมขังไว้ ปล่อยให้สิ้นพระชนไปเอง
แล้วแต่พระองค์ จะตัดสินพระทัยเถิด เมื่อเอาชีวิตไม่ได้ถึง3 ครั้ง ก็ต้องใช้วิธีสุดท้ายละ เราต้องแกล้งทำเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เพื่อให้พระภิกษุทั้งหมด หันมาเป็นสาวกของเรา เพื่อให้ภิกษุในพุทธศาสนามีคนเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์ขอให้บัญญัติให้เหล่าภิกษุ ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด5 ข้อ ข้อที่1ให้ภิกษุอยู่ในป่าห้ามจำพรรษาในเมืองหรือในหมู่บ้าน ข้อที่2ให้บิณฑบาตอย่างเดียวห้ามรับกิจนิมนต์ ข้อที่3ให้นุ่งห่มผ้าบังสกุล ห้ามรับผ้าที่คนมาถวาย ข้อที่4ให้อาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้ ห้ามอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง ข้อที่5ห้ามฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิด ถ้าใครไม่ทำตามนี้จะต้องถูกลงโทษพระพุทธองค์จะเห็นควรอย่างไร
เทวทัต เราไม่อนุญาต ไม่ใช่พระธรรมวินัยนี้หย่อนยาน แต่สิ่งที่เธอขอ จะเป็นการไม่สะดวกต่อการดำรงชีพของภิกษุทั้งหลาย ขอให้ปฏิบัติไปตามกำลังศรัทธาเถิด ส่วนข้อที่ห้ามฉันเนื้อสัตว์นั้น เราอนุญาตให้ฉันเนื้อที่บริสุทธิ์ใน3 กรณี คือ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน และไม่สงสัยว่าฆ่ามาเพื่อตน
ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านคิดว่าใครจะประเสริฐกว่ากัน ข้อปฏิบัติของเราเคร่งครัดกว่า ผู้ใดเห็นด้วยกับเราก็จงไปอยู่กับเราเถิด
เทวทัต อย่าทำอย่างนั้นเลย การทำสังฆเภทแบ่งแยกเหล่าภิกษุสงฆ์เป็นบาปกรรมหนักมากนัก
ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพเจ้าหาใช่สาวกของท่านไม่ ข้าพเจ้าจะทำสังฆกรรมแต่เฉพาะพวกข้าพเจ้าเท่านั้น ใครเห็นด้วยขอให้ตามเรามา
พระเทวทัต ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นศาสดาของเหล่าภิกษุสาวก
โกกาลิกะ เจ้าเอาอะไรมาพูด
<laughs> เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาพูดเหรอ ตอนนี้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ อัครสาวกของพระพุทธเจ้า มาเทศนาสั่งสอนจนเหล่าภิกษุของท่านกลับใจพากันติดตามอัครสาวก กลับไปพระเชตวันมหาวิหารเกือบหมดแล้ว เหลือแต่พวกโง่เง่างมงายอยู่ไม่กี่รูปเท่านั้น
โกกาลิกะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ท่านพูดเป็นเท่านี้เหรอ นี่เหรอธรรมะของผู้เคร่งครัดน่ะ
โกกาลิกะ เจ้า
ท่านมันจอมปลอม อาศัยเอาแต่ผ้าเหลืองมาห่ม อยากจะมีลาภสักการะอวดบารมีแข่งกับองค์พระบรมศาสดา เราไม่ขออยู่ด้วยอีกต่อไป
โกกาลิกะ กลับมาเดี๋ยวนี้ โกกาลิกะ เราป่วยหนักอาการไม่ยอมทุเลามานานแล้ว นี่คงเป็นโทษที่เราทำหยาบช้าล่วงเกินพระพุทธองค์ไว้มากมาย แต่พระพุทธองค์กลับมีเมตตา ไม่เคยอาฆาตพยาบาทเราแม้แต่น้อย เราอยากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ในวาระสุดท้ายของชีวิต เพื่อขอประทานอภัย พวกเจ้าจงรีบพาเราไป พระเชตวันมหาวิหาร ใกล้ถึงพระเชตวันมหาวิหารแล้ว เราขอพักชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้าพระพุทธองค์สักนิดเถอะ ช่วยเราด้วย พวกเจ้าช่วยเราด้วย โอ้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นมหาบุรุษ เป็นศาสดาผู้สั่งสอนเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชา และขอถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งตลอดกาลเถิด
พระเทวทัตมีบาปหนาสาหัส แม้ใกล้จะถึงเชตวันมหาวิหารแล้ว ก็ยังไม่มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้า กลับถูกธรณีสูบจนลงอเวจีมหานรกซะก่อน ตัวเราก็ร่วมมือกับพระเทวทัตทำชั่วทำบาปไว้มากมายเหมือนกัน แม้เวลานอนก็ยังหลับตาลงไม่ได้ เฝ้าแต่นึกถึงผลกรรมรุ่มร้อนใจอยู่ตลอดเวลา ท่านหมอชีวก ท่านเห็นว่าเราควรจะทำอย่างไร
ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระองค์น่าจะเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพื่อกราบทูลขอประทานอภัย จึงจะเป็นการสมควรอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ
จริงอย่างที่ท่านว่า อย่างนั้นท่านไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาด้วยกันกับเรานะ หม่อมฉันหลงเชื่อคำพระเทวทัต ได้กระทำกรรมที่ผิดร้ายแรงต่อพระพุทธองค์ หม่อมฉันสำนึกผิด และกราบทูลขอประทานอภัย และละเว้นโทษแก่หม่อมฉัน เพื่อหม่อมฉัน จะไม่กระทำอกุศลกรรมเหล่านั้นอีกพระพุทธเจ้าค่ะ
ดูก่อนมหาบพิตร ไม่ว่าการไหนๆเวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร ผู้สมาคมกับคนพาล ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง ผู้มีสติ ย่อมได้รับความสุข มีความเจริญทุกเมื่อ ถ้าพระราชาเป็นผู้ทรงธรรม ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุข ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือคณา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพี จนไม่มีช่องว่าง บนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย
หม่อมฉันขอประกาศตัวเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปจนตลอดชีวิต
พระราชาองค์นี้ต้องรับผลกรรมหนัก เพราะได้ปลงพระชนพระบิดา ธรรมจักษุอันปราศจากมลทินจึงไม่บังเกิดขึ้นณที่ประทับนี้